ในเพจก็ได้นะครับ ชิงกล่องสุ่มนะครับกล่องรางวัล <laughs> ของใครนี่
อ่ะใครอยากยกดู อ่ะลอง
ถ้าน้ำหนักนี้ไปอยู่ในท้องจะน้ำหนักขึ้นเท่าไหร่เนาะ
อย่าจับผิดนะจับโทรศัพท์นะ เพิ่งจะเจอปุ๊บ
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะครับ เรามาเปิดด้วยเมนูแรกเลยนะครับหมึกไข่ไซส์ยักษ์นะครับ สวัสดีครับเจ๊หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
เอาไหมคะรับไหมมีโชคด้วยกันไหม
นี่เลยตัวใหญ่ๆแน่นๆ หม้อตัวเดียวเต็มหม้อ
ให้เอาไหมสามตัวกับป้า
เมนูแรกเป็นเมนูอะไรครับเจ๊หนึ่ง
หมึกไข่แซลมอนไข่แดงค่ะ
อันนั้นมันซ้อนกันอยู่นะ
สลับกิน
ต้องเอาเขียงให้ตรงเลยนะแม่นะ ส่วนมากช่วงนี้จะเป็นเมนูแยกน้ำนะเจ๊หนึ่ง
ไม่ยำเยอะมีแยกน้ำไม่กี่ชุดเพิ่งจะแยกไปชุดเดียว
อันนี้เป็นเมนูแรกของร้านเลยเนาะ เป็นเมนูเปิดบิลก็ว่าได้นะครับ
นี่หมึกไข่ไซส์ยักษ์นะคะหมูยอไข่แดงค่ะ ไปปิดก่อนเร็ว โชว์เขาไว้
เผ็ดปลาเต่าปลาเต่านะ
คำสุดท้ายรับรองได้อ้าปากไม่ลงหุบไม่ได้อ้าปากแล้วหุบไม่ได้
ร้องขอชีวิต
ใส่อะไรคะข้าวโพดมะม่วงไหลบัวจ๊ะ จ้า
พอให้ด้วยลูก
จ้ะ 250ลูก ในนั้นมีแบงค์พันอยู่ใบด้วยเนอะ
โอ้สะสมมาหล่อเลยเว้ย
ทอน 3,500นะ 3,500
รับเลย อันนี้เป็นเมนู
ปูม้าพิเศษค่ะ250 บาทจ้ะ เผ็ดแบบกระเส่ากระเส่า <laughs> เดี๋ยวรู้เรื่องอ่ะน้องเขียนราคาแล้วใส่ไว้ในกระป๋องให้แม่หน่อยนะลูก
รอครึ่งชั่วโมงประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
ไหนอะอันไหนลูก450ลูก เอาแม่พี่ไม่เอา วันนี้ไม่มีหรอกหนูเอาไว้ทำออเดอร์อย่างเดียวเลย เดี๋ยวให้น้องมาจ่ายตังค์ ไม่เลิกเร็วจังอะแม่ จริงอะ ฟิวเลื่อนถังน้ำตรงนั้นมาให้ฝั่งนี้ให้แม่หน่อยลูกล้างกระป๋องล้างหม้อก่อน น้องเดินไปฝั่งนู้นสิลูก เร็ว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  หมูยอกุ้งสดนะ
อันนี้เป็นเมนูยกร้านใช่ไหมครับเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ
เครื่องเยอะนะครับอย่าตกใจนะครับเครื่องมันเยอะ
น้ำมันเยอะ อย่ามาขอชีวิตนะ
พี่เคยมาเหรอเจ๊หนึ่ง
จ๋า แปลว่าอะไรนะ
พี่ก็เคยมาอย่าง
ไม่ครั้งแรกนี่แหละ
เพื่อนเสี่ยวมากเลย
<laughs>
เห็นพริกแล้วเสี่ยวเลยอะเสี่ยวแทนเลยเนี่ย
โอ้
อันบ้านยาก
ต้องถามว่า
โอเคตอนนี้ เฮ้ยเราปิดบ้านเหนียวแน่นมากวะทำใจก่อนนะ
อันไหนเนี่ย
น่าจะกลับไม่ทัน
อยู่ที่ไหนครับกรุงเทพ
สามเหลี่ยมดินแดงเลยค่ะ
โอ้โห
อ๋อใต้สะพานดินแดงเลยเหรอ
เดินทางด่วนเลยเนาะ เมื่อก่อนเจ๊หนึ่งก็อยู่สะพานแดงรังสิตเหมือนกัน เจ้านี่ก็เกิด โรงพยาบาลภูมิพลเหมือนกัน
ที่ตรงอะไรนะ
เมื่อก่อน
ที่ขายอะไรนะกระท้อนอะไรนี่น่ะแถวนั้น
โอ้โห
ยกร้านยกร้านยกร้าน
อันนี้ครึ่งร้านแล้วนะ เหลือ6ไข่เหลืออีก5ไข่
อันนี้ ยกร้าน ไม่ใช่
ยกร้านใช่ค่ะ เผื่อเปลี่ยนใจเมนูอื่นได้
อยากได้อันเนี้ย
เดี๋ยวทำจากเล็กไปใหญ่ ต้องทำใหญ่จะไปหาเล็กเผื่อจะลดเล็กมาเอาใหญ่อย่างเดียว เดี๋ยวกินไม่หมด
ใครจะช่วยกิน
เหมือนทำ challenge ยังไงก็ไม่รู้อะ เห็นถามกันมาเยอะนะครับว่าร้านเจ๊หนึ่งอยู่ที่ไหนนะครับอยู่จังหวัดประจวบอำเภอเมืองนะครับหรือว่าจะ search ใน Google Map ก็ได้นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นชายทะเลนะครับสามารถมานั่งทานได้นะครับแต่ร้านจะไม่มีโต๊ะให้นั่งนะครับ ลูกค้าต้องเอาเสื่อมาเองนะครับผม ร้านเจ๊หนึ่งก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ
ไหลดิ้นอยู่
ขากระตือ ไม่คือธรรมดาด้วยบุกไม่ได้
เฮ้ยไปซื้อน้ำมาล้างมันก่อน
<laughs> ไม่ต้องซื้อตรงนั้นมีอ่าง ล้างฟรีล้างเต็มที่
สามารถถ่ายรูปคู่กับยำนะครับไปโพสต์ในเพจก็ได้นะครับ ชิงกล่องสุ่มนะครับกล่องรางวัล
แต่ไอทีลดราคาใช่ไหม
<laughs> ของใครนี่
อ่ะใครอยากยกดู อ่ะลอง
ถ้าน้ำหนักนี้ไปอยู่ในท้องจะน้ำหนักขึ้นเท่าไหร่เนาะ
อย่าจับผิดนะจับโทรศัพท์นะ
เดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปกันเลยนะครับผม
แล้วก็5ไข่แซลมอน
เมนูต่อไปจะเป็น5ไข่แซลมอนนะครับ
5ไข่แซลมอน3ไข่ไม่ล้าเอาทำไม่ล้าก่อน3ไข่ก่อน
ได้
นับจำนวนคนให้เขาไปเลยลูก อันนี้จะลดเผ็ดลงให้แล้วนะเพราะพี่หนึ่งถือว่าอันนี้เผ็ดพอกินแล้วเดี๋ยวพอมันนั่นมารวมกันมันยิ่งเผ็ดนะ
ครูเต้ไปรับ
เอาประมาณ กลางๆแล้วกัน
ยกร้านให้หน่อย จับยกร้านจากพี่ให้หน่อย
เดี๋ยวจะซีดกันไปใหญ่
4 6 7 8 9 มันมีหลายอย่างไง นี่ก็มีร้านให้นั่งนะ
รอก่อนค่ะอดใจไว้อีกนิดนึงอดใจไว้อีกนิดนึง
ตอนนี้ก็มีร้านก็นั่งไม่ได้
อดใจอีกนิดนึงแต่มันยังนั่งไม่ได้แหละถึงนี้ก็
จะเป็นเมนู5ไข่นะครับ ลูกค้าก็สามารถเลือกไข่ใส่ได้ตามใจชอบเลยนะครับทางร้านก็มีทั้งหมด6ไข่นะครับ
อันนี้เราทำหมวดไม่ล้าก่อนนะ
ถ่ายเอาสาวๆหน้าร้านเลยนะยืนกันนะ
หนีงานกันมาหรือเปล่าถ้าไม่หนีก็ถ่ายได้ บางคนนี่อย่าถ่ายนะอย่าถ่ายหนีงานมา
หนูนี่
อันนี้3ไข่ค่ะนี่
อันนี้ยำสามไข่
นะ
ไม่ใช่ 5ไข่เหรอคิดว่าบอก5 ไข่
ไม่ล้า 5 ไข่ยังค่ะยังมีเด็ดกว่านั้น เอา3ไข่ไปก่อน
3ไข่ไปก่อนนะครับ
แล้วก็มา5ไข่ค่ะ5ไข่แซลมอน อันนี้ ปลาร้าเนาะ5ไข่ปลาร้าเนาะ อันนี้เอายังไงแซ่บๆขอที่อีกช้อนหนึ่งได้เจ๊ไม่หวงหรอก
ยกออกไปเลยลูก
วันนี้ปั่นมาเต็มที่ อุ้ยโดนพริกโดนพริกโดนพริก โดนพริกมาทางนี้ลูกมาล้างหน้าทางนี้เร็ว ป้าไม่ได้ตั้งใจนะป้าไม่ได้แกล้ง ลมมันพัดไปทางนั้นพอดีเลย
ของเจ๊หนึ่งนี่แรงจริงเลยนะ
พริกมันป่นไง แล้วปั่นแบบละเอียดเลยไง ลมมันไปทางนี้พอดีเลย
ของแรงของแรง
ป้าไม่ได้แกล้งนะ ไม่มีต้องขอป้าดา
แต่เปียกไม่มีหรอ
แต่ฉันว่าจะหยิบกระดาษเปียกเราไปไหนเราไม่รู้อยู่ใน กล่องมันแตกเยอะมากเลยวันนี้ ก็แตกของเขาอะ
แสบมากเลยล่ะ
อันนี้ใส่อะไรอ่ะ5ไข่อ่ะ มะม่วง
เจ๊หนึ่งแกล้งเด็ก
ป้าขอโทษ แสบจริงแสบจริง
แสบจริงเลยแสบร้อนไงครับ
ขวานู้นมาก่อนได้ปะ
<laughs>
ใช่ใช่ใช่เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวหายลูก เมนูนี้จะเป็นเมนู5ไข่จริงๆแล้วนะครับ <laughs> ตะกี้3ไข่ไปแล้วนะครับ
อันนั้นสองชุดปิดฝาให้ดีกว่าเต้ไปหมดแล้ว
ไข่แมงดานะครับ ไข่ปลานะครับ
กุ้งสดกุ้งลวกไหมเนี่ยหรือไม่ลวก
แล้วก็ไข่ปูนะครับ หมึกไข่นะครับ
ดีเลยนะกำลังดูพริก
ช่วงพอดีเลย ระดับตัวเขาระดับพัดลมพอดี
เดี๋ยวเต็มหมด อ๋อไม่รู้มีเสือมาพร้อมเนี่ย
ไม่ต้องซื้อเลยไหม
เราไม่รู้ไงว่ามันเป็นแบบไหน
อันนี้เขามืออาชีพแน่เลยแบบเขาเตรียมพร้อมมาดี
ไม่ไปไหนๆเขาก็
อ๋อ
ง่วงก็นอนเลยไง <laughs> ปูเสือ
เพราะช่วงนี้ก็รู้อยู่นะว่าร้านเขาน่าห้ามนั่งนะครับ
อันนี้ ห้าไข่แซลมอนค่ะนี่เลย
จ้าเมนูต่อไปกันเลยจ้า
ได้สามแล้ว
ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ครับ
ประมาณ30 นาที
เขียนเบอร์โทรไว้ก่อนเดี๋ยวให้น้องโทรตามก็ได้
จะให้หาเบอร์จดให้
เสร็จเดี๋ยวจะให้น้องโทรตามไป
เผ็ดเผ็ดห้าไข่
มั่นใจเหรอนะ มั่นใจแบบว่าเผ็ด พริกคั่วเองนะ พริกคั่วเองมันจะเผ็ดนิดนึงเอาเผ็ดแต่ไม่ต้องมากก็ได้
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทานแล้วเหรอพี่คั่วเองกับมือนะจะบอกให้ อ๋อชอบกินเผ็ดใช่ไหม ดูสีพริกเองละเอียดนะ พริกละเอียดเลยนะ เรียกน้ำ
เช็คทำไปแล้ว ลืมไงไม่ได้จดไว้ จ้ะ ตอนแรกเนาะถามว่ามันเซ็งไหมอะเหรอมันก็ไม่เซ็งหรอกถ้าอยู่ในความเย็นเพราะว่าเราเป็นพริกป่นมันไม่ได้พริกแห้งเอ้ยไม่ใช่พริกสด
น้องอย่าเอาตั้งหลังรถมาตั้งในรถอันนี้จะได้อากาศเย็น
เมนูต่อไปกันเลยจ้า
ได้
ไม่เซ็นถ้าเป็นพริก
เมนูต่อไปนะครับ
ปูม้ากุ้งสด
ขอบคุณครับ
รับคิวให้น้องที่ว่าโดนไอ้นี่ปะป๊าโมโห ปะป๊าอะไรนะปะป๊าโมโห
<laughs>
รับคิวให้ใบ มันกลาดน้อง โอ้ชินแล้วใช่ไหมคะ
หมายถึงเราชินแล้ว <laughs>
อย่าแต่อย่าให้เราขึ้นขึ้นมา
เออ เออ สูสีตัวพอได้สูสี
มาจากไหนอะ แต่นี่จะกลับเหรอคะ
ไม่กลับแล้ว สถานการณ์แบบนี้ไม่กลับแล้ว
<laughs> อยู่ที่นี่รู้สึกเบาบางกว่าเนาะ
โอนใช่ไหมคะ ยอดเท่าไหร่ในที่โอน
300 บาทจ้า เพิ่งมาทานเจ๊หนึ่งครั้งแรกใช่ไหม คนเยอะ ไม่แครอทไม่แครอทท่องไว้
เท่าไหร่คะ
ประมาณ30 นาทีได้จ้ะ30 นาทีจ้ะ
จ้า
ต้องจดไว้นะจ๊ะ
มียอดเข้า52อันไม่ใช่ใช่ไหม
ฮะ
ไม่ใช่ยำนะ
100อะเหรอ
52อัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่โอนยำนะ
อืม นี่เลยค่ะ
เรียบร้อยนะครับ
ปูม้ากุ้งสดแซลมอนค่ะข้าวโพดจ้า
เมนูต่อไปจ้า
อันนี้เป็นกุ้งสดไข่แดงแซลมอนไข่ปลาเผ็ดสุดๆเขาบอก เดี๋ยวจัดให้
เขาบอกนะ
เขาบอกไว้เผ็ดสุดๆยกโถเทเลย
ปลาร้า
<laughs> อลังการ
ทีนี้คะยำได้แล้วนะคะ ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวเว้ย เห็นพริกแล้วเสียวเลย
เขาบอกสุดๆเราก็ให้ระดับ5ไปเลย
เขา จะมาว่าเจ๊หนึ่งไหมเนี่ย
ไม่รู้เขาบอกสุดๆอ่ะอย่ามาโกรธฉันนะ <laughs> อย่ามาโกรธฉันนะ
พริกตำเองไม่ใช่เหรอสีอย่างเงี้ย
ปั่นเองค่ะเราปั่นเอง
ใช่เราตำเองเรากลัว ไม่ใช่พริกตามตลาดไง
อบแล้วก็ปั่นเองวันนี้เจ๊ปั่นเองด้วยปั่นยิ่งละเอียดเข้าไปใหญ่เลยแหละ จัดให้ค่ะ อันนี้โพดไหลโพดไหล
เขาจะจำเจ๊หนึ่งไปได้อีกนานเลยแหละ
เขาจะเกลียดฉันไปอีกนาน <laughs> ไม่ได้จำนะเขาจะเกลียดไปเลย
ไม่ก็กินครั้งนี้ก็จะได้รู้ไงว่าสุดของที่นี่มันเป็นยังไง
นั่นแหละรอบหน้ามาบอกเจ๊ไม่เอาแล้วสุดๆ
เพราะส่วนมากลูกค้าที่บอกเผ็ดครั้งแรกครั้งที่สองเขาบอกว่าพี่เบาเผ็ดนิดนึง <laughs> โหดูสีพริกดิ แต่มันสวยนะสีสวยนะ
ไข่ปลา
ต้นของ
ฉ่ำๆไข่ปลา ไข่แดง
สังเกตสีพริก
เดี๋ยวพี่นิกก็รู้เดี๋ยวพี่นิกก็รู้ <laughs>
พอมีเบอร์โทรก็อย่างเงี้ยนะคือ
เบอร์โทรก็ดีดีนะถ้ามีเบอร์โทรแล้วมันจะโอเคมาก350 บาท
350ใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
จะจำเจ๊ไปอีกนานเลยคำว่าเผ็ดสุดๆเนี่ย
350พี่นิกจ่ายทางนี้เลยค่ะพี่นิกเอาช้อนกี่ชุดคะ เอาช้อนกี่ชุดคะ ได้ค่ะ
ทานคนเดียวเหรอคะ
นานๆมาครั้ง
โอเค
350นะคะ
พี่โทรหาเมื่อวานไหมคะ นี่เลยค่ะ
เรียบร้อยนะครับ
เห็นสีแล้วกลัวใจ
เมนูต่อไปจ้า
<laughs> ทานได้อยู่นะกินเผ็ดเก่งมาก โอเคค่ะ
เมนูต่อไปนะครับ
ไม่ต้องกลัวอีหลีอีหลี
จะกลับถึงกรุงเทพป่ะ
จ้ะ <laughs> อันนี้เป็นเมนูสี่ไข่กุ้งสดค่ะปลาร้าโพดม่วงไหลบัวเผ็ดกลางน้องบอกไม่เอาแบบเมื่อกี้นะ หม้อมันเผ็ดอยู่เอาเบาพริกลงหน่อย ปลาร้าได้ทุกเมนูเนาะยกเว้นยำแซ่บนะไม่มีปลาร้านะ
จดหน้าร้านได้เลยนะครับคิวประมาณ20 นาทีนะจ๊ะ
จดเลยสวยๆเต็มที่ ไม่นานไม่นานหรอกเพราะว่าบินเหลือน้อยลงแล้วจดได้เลย เหลืออีกประมาณ3 บินไม่ถึง
ประมาณ20 นาที ประมาณ20 15อะไรประมาณนั้น
เนี่ยแหละประมาณ3บินเอง
ต่อด้วยหมึกไข่นะครับ
อันนี้สี่ไข่กุ้งสด สี่ไข่กุ้งสดนะคะ
ประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับร้านเจ๊หนึ่งหยุดทุกวันศุกร์กับเสาร์นะครับเปิดร้าน4 โมงนะครับถึง1 ทุ่ม ถึง1 ทุ่มนี่คือเราปิดรับออเดอร์นะครับเพราะว่า2 ทุ่มเก็บร้านนะครับ ฟุกรับออเดอร์หน่อยลูก
ขอบคุณค่ะ ไม่กลับแล้วใช่ไหมจะมาเป็นลูกมือแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เป็น
พี่เขามายืนรอเป็นชั่วโมงแล้วอ่ะครับให้นั่งก็ไม่นั่งด้วย <laughs> ผมจะยืนดู
มาไกลเลยอยากยืนดู
อ๋อ ขอบคุณมากเลยครับ
จ้าอันนี้อ่ะสี่ไข่กุ้งสดนะคะข้าวโพดมะม่วงไหลบัวจ้าปลาร้าเผ็ดกลางๆจ้า
ครับ เมนูต่อไปเลยจ้า
แล้วก็ต่อด้วยปูม้าแซลมอนหอยแครง
ปูไข่เดี๋ยวนี้ก็หายากนะเจ๊หนึ่ง
ได้จ้ะพิเศษปูไหม เห็นไข่แล้วอยู่
เอาเลยไหมเอาไปเถอะ
เอาไปเถอะ โอเคอ่ะจัดให้เดี๋ยวหาไข่อีกตัวหนึ่ง
ถ้ามาหลังๆ
ไข่
อาจจะไม่มีไข่นะเจ๊หนึ่งนะ
เอาค่ะ4 ชุดค่ะโอเคค่ะ
ไม่ได้ บอกแล้วหายาก
หายาก
แต่ก็ได้เนื้อแน่น
ใครยังไม่จดได้นะครับ
อันนี้เผ็ดกลางเหมือนกันนะคะ เผ็ดกลางเหมือนกันนะ
ได้ค่ะนะคะชื่ออะไรคะเดี๋ยวดูบิลให้
ปลาร้า ปลาร้าปลาร้าคุณเปิ้ลเหรอ ปลาร้า ไม่เยอะไม่เยอะแล้วจดเลยอย่ายืนเท้าเอวอยู่เดี๋ยวช้ากว่านั้นมันจะเยอะขึ้น
ไม่ครับ
จดให้ไวด้วยนะ ถ้าจดช้าคนอื่นแซงไม่รู้ด้วยนะ ปากกามีตั้งหลายแท่งในแท่งเดียวกันนะ จะสีอะไรก็ได้ขอให้มันติดมา นี่ปูม้าพิเศษ มี150ปกติค่ะแล้วก็300อยู่4ตัวแต่เหลือ3ตัวแล้ว เดี๋ยวจะเอาไซส์ใหญ่ก็ได้นะไม่ว่า
ว่าเหอะ
อะไรอย่างเดียวเหรออันเนี้ยขอโทษเจ๊ไม่เห็นไม่ได้ดูหรอก ใส่อย่างเดียวเลยจะเอาทุกอย่าง
อันสุดท้ายหอยแครงไม่ปลาร้านี่ก็ใส่อะไรม่วงคนไหล
จ้ะ
อันนี้ค่ะ
ไข่เยิ้มๆยั่วมากเลยนะ
ใส่เยอะมากปูม้า เขามี4เมนูนะอันนี้เต้ อันนี้มี4เมนูนะ แดงอีก เพิ่มเหรอ ได้จัดให้
เฮ้ยมาไกลไงมาไกลต้องให้คุ้ม นี่แหละอันนี้แหละ
สุดไหมสุดถ่ายรูปเลยเจ้าของ
อ้าว
ถือสิถือแล้วเดี๋ยวส่งมาทางนี้นะสองมือลูกสองมือ แล้วก็อันนี้เป็นยำแซ่บหมึกไข่ไซส์พิเศษค่ะ ยำแซ่บนั่นแหละค่ะคือลาบที่ร้านจะเรียกยำแซ่บมันเป็นกึ่งยำกึ่งลาบ สักตัวไหมคะ
ส่งให้เขาเลย
ฮะ
พี่เต้
อันนี้เขาเพิ่ม
เมนูต่อไปนะครับจะเป็นหมึกไข่พิเศษยำแซ่บนะครับ หมึกไข่ไซส์นี้จะอยู่ที่350 บาทนะครับ
ดูให้เกิดกิเลสทุกวันนะฮะ <laughs> มาจนได้ ฉันค่อยรวมให้นะ หอมไหมได้กลิ่นยัง ได้กลิ่นข้าวคั่วไหม แม่ค่ะยำแซ่บหมึกไข่ค่ะ นี่แหละ
อันนี้จะเป็นยำแซ่บหมึกไข่ไซส์ยักษ์นะครับ 350 บาท
ไซส์ 300 300 300ไซส์พิเศษ
300 ใช่ไหม อ๋อ 300 บาทนะครับ
ไซส์300
นี่นะครับ
350หมดแล้วเหลือแค่มีแค่ตัวเดียวแล้ว ไข่
เมนูต่อไปเลยนะครับ หมึกไข่หอยแครงเลยใช่ไหม
ใช่ครับพิเศษแซลมอนจ้ะ
พิเศษแซลมอน
เผ็ดๆเหมือนกันอันนี้
เดี๋ยวเราปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลยนะครับฝากติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก Channel ด้วยนะครับแล้วก็เพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากครับ
ฝากสำหรับท่านใดที่จะสั่งยำและจะให้จัดส่งนะคะทักเข้ามาได้ทั้งทางเพจแล้วก็ Facebook นะคะเจ๊หนึ่งรับทุกวันนะคะแต่ว่าเราจะได้คิววันไหนแค่นั้นเอง ทักเข้ามาคุยค่าจัดส่งอะไรได้ค่ะเอาที่ความพึงพอใจของลูกค้าเลยนะคะไม่มีขั้นต่ำในการสั่งของยำนะคะแต่ชุดเล็กชุดใหญ่สั่งได้หมดค่ะ
ไม่มีค่าบริการหิ้วเนาะ
ใช่ไม่มีการค่าหิ้วรายชิ้นนะคะเรามีแค่ค่าลังโฟมกับค่าจัดส่งแต่ว่าเราส่งโดยรถควบคุมความเย็นนะคะ
ไม่มีชาร์จนะครับคิดตามจริงนะครับ
จ้า นี่เลย
เมนูสามารถไปดูได้ในเพจเลยนะครับ
อันนี้พิเศษแซลมอนนะคะ
มีข้าวยัง เสร็จแล้วเหรอทำไมไวจังเลย
เสร็จระดับ3
นี่ระดับ3ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ระดับ3ของเขานี่ก็จี๊ดจ๊าดแล้วนะ
หมึกไข่หอยแครงพิเศษแซลมอนนะครับ
ใช่ค่ะ จี๊ดจ้าสวัสดีค่ะ นี่เลยช่ำๆจ้ะ
เรียบร้อยนะครับ
จ้า
สำหรับวันนี้ผมกับเจ๊หนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก Channel ด้วยนะครับ แล้วก็เพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า
อันนี้ 400 250 300 400 บาทลูก อ่ะเขียนไว้ก่อนอันนี้ของพี่พลอยเดี๋ยวพี่พลอยมา แซลมอนไข่ปลาผลไม้รวมของใครคะ?